อาชีพพันจิตขอขอบคุณพี่น้อง ใจเราเอ๋ยเขาไม่เคยใยดี ชาติหน้ามีขอให้อายสมหวัง ผิดคนรักที่เป็นเขาจำในความหวัง ความคิดถึงคือชาตินี้เจ้าก็ฮักอายเลย ไม่เคยแม้แต่ในความเพ้อ สายตาอ้ายบ่เคยหาเจอ รู้ตัวเสมอ รักเธอรักเขาแค่คนเดียว เลี้ยวหาของไปขอผู้ใดเป็นไปบ่ได้สักอย่างก็เธอบ่ฮักอ้ายก็เธอแดงแค่ว่าแต่ที่จักที่จะบ่มีเขาคอยเป็นเงาสมหวังใจไหวแท้สแสงวันบ่มีเขาดังมาไปใจดีที่สมจริงใจดีคือเจ้าบ่ฮักเลย ไม่เคยอยู่ในทางสายตา เกิดมาเจ็บอีหลีคืออาย จากเจ็บจากเสียแนวใด จนถึงวันตาย ยืนยันตรงนั้นชัดเจน เจ้าจะบ่ฮักอายจากใจ ฮักไปฮักคนอื่นเด้อ ไม่เลย อ้ายบ่เคยลืมเธอ รู้ตัวเสมอ รักเธอไม่เคยเปลี่ยนใจ ขอเก็บไว้ไปสุดหัวใจก็เก็บไว้ แต่นึกไปถึงในชาตินี้บ่มีได้แน่นอน สาธุขอให้ชาติใหม่มีจริง คือความสุขสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วย ที่ใจด้วยที่สมกันกับที่ก็คือที่ความจำอย่านำมา ชาติหน้าเจ้าฮักอ้ายได้บ่ ขอให้อ้ายได้เป็นผู้ครอง สายตาเธอไม่หันมามอง หากอ้ายไม่ตอบเป็นผู้ครองของเธอ กราบวิงวอนที่ไทยเทวา ภาวนาขอให้เราได้เจอ สายแน่ขอให้อ้ายและเธอรักกันเสมอ รักกันไม่เคยเปลี่ยนใจ เพียงวัน ใจมันกล้ำกลัว อายกลับมา อายหาแต่เจ้าไม่บานบ่ได้ใจ ใจเอ๋ยและต้องจริงวันนั้น คืออยากจะหักเจ้าบ่ได้ ชาตินี้และเป็นไปบ่ได้ หาหม่องซ่อนบ่มี ขอใจเพียงหวังชาติใหม่ ขอให้ฮักสมหวังชาติใหม่ คือสุดหัวใจ บ่มา มา อาจารย์เต้ยมือกลองสุดยอด อุปา
ขอบคุณครับผมขอบคุณสำหรับรางวัลน้ำใจด้วยนะครับ
อาจารย์ต้นก็เล่าได้ เมื่อกี้นี่ฟังทั้ง YouTube บัดนี้ฟังทั้งเครื่องเป่ามีผู้ส่งมาบ่
อาจารย์ดีครับ
อาจารย์ดีบ่
อาจารย์ดีมาเจ้า ทั้งนี้ทั้งนี้ทั้งนี้เต้ยอาจารย์ดีสิเต้ยก่อนได้ปะเดี๋ยว
อย่าเกาหัว
อยาก
ช่วยจุกของเขานักดนตรีเราเนี่ย
อ้าวเดี๋ยวนี้มีหนาวเหรอครับหมอลำมีหนาวเหรอผู้ใดล่าดูอ่ะ
หมอลำ เออยายไปเดี๋ยวมาเห็นเลยดิ
อย่าเด้อเพราะอุ้งอิงเมื่อหนึ่งคู่ไว้แล้วผมว่าขันจันเตาตีว่าเดี๋ยวอุ้งอิงสิขึ้นไปตีเอง
อย่าให้ถึงเมื่ออาจารย์เดียลงไปห้องเด้อ
เอาเจ้ายางลงมานี่เจ้ามั่นใจแล้วมันว่าอาจารย์ดี ว่ามั่นใจเจ้ายางลงมาอย่าง
สวัสดีครับ
เออจันหลีสิมาเพชรใดครับ
เอิ่นซ้ำน้องครับ
ว้าวเอาแม่บัดที่นี่นี่ทีมงานข่อยมันอะไรจังซี่
ว่า
นะ
ตอนนี้เราเริ่มได้เสียชื่อ
อันนี้ฝั่งเครื่องเป่าเมื่อกี้นี่ฝั่งยูทูบ
เออเออปุ๊บเนี่ยมาปั๊บจังสิลองได้บ่จะมาฮอดเลยมันต้องสู้
เอา
หันหน้าไปแล้วพุ่นเอาพี่น้อง
จากปากเปิด ควาย
อยู่บ้านนา บางทีเจ้าเดี๋ยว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  ขาดคู่ขาอาจารย์บูดมาแม่
แม่บูดมา
อาจารย์บูดต้องคู่มันต้องเข่าคู่มันต้องเข่าคู่
ใช่ใช่มันต้อง featuring กัน
การหมุนมาอยู่
อาจารย์บูดมาอยู่สิเอาอาจารย์บูดมาอยู่อาจารย์หลีเจ้าเหมาเลยสนเอา ไป อาจารย์เดียวอาจารย์เดียว
จากปาก คำว่าทางสา แต่อายอยู่บ้านนา มีเจ้า คือสิ่งนั้นน้ำตา น้ำมือในป่า มองวันเธอ แม่คนเจ้า แค่หอยหอยยามแล มองทางแล คือสิ ใจสะสม ถ้า เวลา ไป อีกบ่โดน จะกลับมาหน้า อย่าบอก ที่ ไป ที่พอ คือน้ำที่พอที่ น้องพี่อย่าเปลี่ยนใจ มาทำงานจ้างเก็บเงินสู่ขอสาวไว้ มีเงินทองเมื่อไร จะไปสู่ขอแล้ว นั่งเบิ่งแต่ป่า ป่าเรียงหา น้ำตาไหล ส่วนหัวใจ กับเรา เอิ้นสั่งลา มากับป่า อย่าลืมอาย เด้อ มากับป่า เรียงนา น้ำตาไหลส่วนหัวใจอยู่กับนาง ญาติตาเจ้า ไป อายเอิ้นสั่งลา มากับป่า อย่าลืมอายเด้อ
เอาสวดๆนะครับพี่น้องครับ
โอ้ยเห็นบ่ปากบ่แม่นตัวสันแม่
ปาด
นี่แหละเพิ่นว่าเว้อ
ผู้ใดร้อง
จันหลีล่ะ
โอ้ แล้วร้องเพลงจะเป็นคือคนอยู่ตลอดเนาะ
ห่วย
พ่อ
ฮะ
มีมือแคนนะ
ไผอีกอะ
อาจารย์เกิด
แม่นี่นี่ติดิแม่นเบิดเนี่ย
มือแคน
โอ้ยอยู่นี่ผู้อยู่เบื้องหลังนี่ เดี๋ยวไปอุ๋งอิ๋งอ่ะ
ไปเอาแคนมาให้อาจารย์เกิดนะครับ
เอาจังซี่ ขอบคุณครับ ปรบมือให้จันหลีนะครับ
ครับ
เออ บัดนี้
นักร้องตกงานเหมือนได้เนี่ย
เหลือแผนกไหนบัดนี้
อุ๋งอิ๋งมา
เดี๋ยว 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 คอนไว้ คอนไว้
อาบน้ำ เปียก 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 บักเปียก เปียกเด็กปั้นไป
เดี๋ยว เอาจังสิ บักเปียกแล่นหนีแล้ว
บักเปียกมึงไปเย็บตูดกับเธออยู่ไสมาเร็ว
ฮะ เอ๊ะ ฮะ เดี๋ยว บางหนึ่งแผนกนักดนตรีไปแล้ว
จ้า
แม่น
รีบทึมไปแล้วเครื่องเป่ากับบ่ยาน
จ้า แม่น
บัดที่นี่กวนหมู่ข่อยอยู่บ่เศร้าจังเทียนย่างวนหัวอยู่แถวๆเนี่ย
ไหนครับ
แอดมิน
ไหนล่ะ
แอดมิน แอดมินมาอยู่ไสมา
ใช่ล่ะ
ผู้ใดล่ะสิช่วยอ่ะ
แอดมิน